รวบรวมข่าวสารหลายเหตุการณ์น่าสนใจใน News Connect
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ News Connect มา Connect คน Connect ข่าว กับดิฉันณภัสสิริอาชาวัฒนาค่ะ คุณผู้ฟังคะ News Connect วันนี้มีข่าวสารสาระความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม จากศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตรายหรือสสอ เรื่องกู้วิกฤตโลกร้อนด้วยสังคมคาร์บอนต่ำตอนที่ 4 ตัวอย่างการสร้างสังคมคาร์บอนต่ำในประเทศไทยค่ะ คุณผู้ฟังคะเมืองหลวงและเมืองใหญ่ๆ ทุกประเทศล้วนสร้างก๊าซเรือนกระจกมากกว่าชุมชนหรือเมืองขนาดเล็ก เนื่องจากเป็นที่ตั้งของอุตสาหกรรมและกิจกรรมทางเศรษฐกิจจำนวนมากอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ทำให้เมืองใหญ่ประสบปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ยากต่อการแก้ไข ในขณะที่ชุมชนขนาดเล็กในระดับหมู่บ้านหรือตำบลนั้น สามารถสร้างความเข้าใจให้ตระหนักถึงปัญหาและรวมพลังสร้างความร่วมมือในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ง่ายมากกว่า ทั้งนี้การเริ่มสร้างสังคมคาร์บอนต่ำโดยเริ่มที่ชุมชนขนาดเล็กที่มีความพร้อมก่อนแล้วขยายออกไปยังชุมชนอื่นใกล้เคียงหรือชุมชนที่มีขนาดใหญ่ขึ้นก็จะมีโอกาสประสบผลสำเร็จได้มากกว่าสำหรับประเทศไทยนั้นชุมชนที่ประสบความสำเร็จจนสามารถเป็นต้นแบบได้แก่เทศบาลตำบลเมืองแกลงจังหวัดระยองซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นเทศบาลคาร์บอนต่ำและจุดประกายให้รัฐบาลอื่นๆได้เกิดความตื่นตัว ความสำเร็จของเทศบาลตำบลเมืองแกลงในวันนี้เกิดขึ้นจากการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยาวนานซึ่งริเริ่มโดยอดีตนายกเทศมนตรี 3 สมัยนายสมชายจริยเจริญตั้งแต่ปี 2545 ด้วยการนำมาตรฐาน ISO 14001 มาปรับใช้อย่างเหมาะสมยึดหลักการเพิ่มพื้นที่สีเขียวและพัฒนาพื้นที่รกร้างว่างเปล่าให้เกิดประโยชน์ช่วยให้ประชาชนได้รับอากาศบริสุทธิ์และมีสุขภาพที่ดีขึ้นทำให้เมืองแกลงมีสัดส่วนพื้นที่สีเขียวต่อหัวประชากรสูงกว่าค่าเฉลี่ยของทั้งประเทศนอกจากนี้ยังสนับสนุนให้ประชาชนหันมาใช้บริการรถโดยสารสาธารณะซึ่งสามารถช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ประมาณ 33 กิโลกรัมต่อวันต่อคันอีกทั้งยังทำให้การจราจรมีความคล่องตัวมากขึ้นในด้านของการจัดการของเสียนั้นเทศบาลเมืองแกลงยึดหลักทำอย่างไรของเสียจึงจะไม่เสียของหรือการจัดการของเสียเพื่อให้ได้ของดีซึ่งจะช่วยลดปริมาณขยะฝังกลบให้เหลือน้อยที่สุดนอกจากนี้ยังได้ยกเลิกการตั้งถังขยะตามจุดต่างๆและจัดให้มีการเก็บขยะตามสถานที่และเวลาที่กำหนดรวมทั้งรับซื้อขยะรีไซเคิลจากโรงเรียนเพื่อปลูกฝังให้นักเรียนและครอบครัวรู้จักแยกขยะและสร้างรายได้เข้าครัวเรือนและเทศบาล โดยมาตรการเหล่านี้ทำให้สัดส่วนขยะในเมืองแกลงประมาณ 38% เป็นเศษอาหารและขยะอินทรีย์ โดยเศษผักและผลไม้สามารถนำมาทำน้ำหมักชีวภาพ เพื่อเติมลงไปในดินและแม่น้ำลำคลอง เพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้ดิน และทำให้ระบบนิเวศในน้ำดีขึ้น น้ำไม่เน่าเสีย หรือนำไปใช้ประโยชน์อื่นๆได้อีกหลายอย่าง เช่นนำไปเลี้ยงไส้เดือนเพื่อผลิตปุ๋ยจากมูลไส้เดือน นำไปหมักก๊าซชีวภาพเพื่อใช้แทนก๊าซหุงต้ม เศษพืชผักต่างๆ ใช้เลี้ยงสัตว์ เช่น ปลา เป็ด ไก่ หมู หรือแพะ ในขณะที่มูลสัตว์ก็เปรียบเสมือนเป็นโรงงานปุ๋ยหมักแบบวันเดียว ไม่เพียงเท่านี้เทศบาลเมืองแกลงยังออกกฎหมายให้อาคาร ร้านค้าและบ้านเรือนของประชาชนต้องติดตั้งถังดักไขมัน เพราะไขมันจากเศษอาหารมักเป็นสาเหตุหลักให้แหล่งน้ำเน่าเสีย ท่อระบายน้ำอุดตัน และเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์พาหะนำโรค ในขณะเดียวกันไขมันเหล่านี้ก็มีคุณสมบัติติดไฟง่าย สามารถนำมาแปรรูปเป็นก้อนเชื้อเพลิง ใช้ในครัวเรือน หรือเป็นรายได้ให้ชุมชน ทั้งนี้การสื่อสาร การสร้างความเข้าใจ และการทำให้เห็นประจักษ์ของผู้คน ทำให้ได้รับความร่วมมือจากชุมชน จนเมืองแกลงเป็นเมืองคาร์บอนต่ำ ที่ประชาชนมีคุณภาพชีวิตสูง อีกตัวอย่างของความพยายามในการสร้างสังคมคาร์บอนต่ำ ได้แก่มูลนิธิโครงการหลวง ร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชน และมหาวิทยาลัยมหิดล ซึ่งได้รับการดำเนินงานโครงการวิจัย และพัฒนาชุมชนโครงการหลวงไปสู่ชุมชนคาร์บอนต่ำ เพื่อเป็นต้นแบบชุมชนในพื้นที่สูงมาตั้งแต่ปี 2559 จนมาถึงปัจจุบันค่ะ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของการกู้วิกฤตโลกร้อนด้วยสังคมคาร์บอนต่ำ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณข่าวสารความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมจากศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตราย หรือสสอ ในวันนี้ด้วยค่ะ สำหรับช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะ คุณผู้ฟังสามารถกลับมาติดตามรายการได้ใหม่เป็นประจำแบบนี้ สำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
Connect คน Connect ข่าวกับ News Connect.